สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผม จะมาสอนเปิด PB Offline ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตั้งง่ายมากเลยนะครับ น่าจะติดตั้งง่ายกว่าตัวเดิมมากนะครับ ก่อนแรกเลย ให้ Start XAMPP เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลิงก์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับนี่ถ้าคุณไม่ Start XAMPP มันก็จะเข้า localhost ไม่ได้นะครับ ไม่จะไปจัดการฐานข้อมูลไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แล้วก็ให้คุณเปิดขึ้นมานะครับนี่ อย่างแรกเลยที่ต้องสตาร์ทคือนี่ครับ Apache นะครับ สตาร์ทไปครับเราขึ้นสีเขียวครับสตาร์ทกับ MySQL นะครับ2ตัวเลยนะครับ นี่เราขึ้นเขียวๆอย่างนี้2ตัวนะครับ ย้ำนะครับต้องสตาร์ท2ตัวนี้เท่านั้นนะครับ นี่พอสตาร์ทเสร็จแล้วก็ให้เราปิดไปนะครับ นี่ให้เรามาเข้านี่เรากด refresh ใหม่1ครั้งครับ นี่ลิงก์ข้างตามบนเลยนะครับ เฮ้ย ผิดพลาดเดี๋ยวนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่มาแล้วนะครับ จะได้หน้าตาอย่างนี้มานะครับ ให้เรากด new ไว้ครับ เราเขียนเข้าไปเขียนตามผมเลยนะครับ PROJECT E PB นี่ ให้กดสร้างเลยนะครับ ผมสร้างไหมนะครับเพราะผมสร้างไว้แล้วนะครับ นี่จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วให้กดนำเข้าครับ แล้วก็ กดนี่นะครับ คุณโหลดมาคุณจะได้อย่างนี้นะครับ มีตัวเซิร์ฟนะครับ ให้คุณแตกไฟล์นี่ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แตกมาจะได้อย่างนี้นะครับ แตกไฟล์มาจะได้อย่างนี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับ ให้คุณกดนี่นะครับ ตัวนี้ครับเนี่ย กดเข้าไปแล้วก็เลือกติดตั้งของไฟล์เราอยู่ไหนนะครับ ของผมเอาไว้ใน ไดรฟ์นะครับ นี่นะครับ เข้ามาในตัวเซิร์ฟครับ แล้วก็ หาที่ชื่อ Database นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็นี่ ตัวนี้นะครับ แล้วกด ดับเบิลคลิกเข้าไปนี่จะได้อย่างนี้นะครับ ให้กดไปนะครับ อยู่ตรงล่างครับ ไปครับ นี่แล้วรอสักครู่นะครับ รอมันประมวลฐานข้อมูลนะครับ รอสักครู่นะครับ อาจใช้เวลานิดหน่อยนะครับ นี่ สำเร็จแล้วครับ จะขึ้นอย่างนี้ครับนำเข้าได้สำเร็จ ข้อความดังภาพเลย พอเข้าใจแล้วให้กดหน้าจอก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวเกมนะครับเราดูส่วนของตัวเกมครับ ตัวเกมคุณต้องโหลดมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ตัว config นะครับ ให้คลิกตรงโฟลเดอร์เกมโฟลเดอร์ชื่อว่า config นะครับ แล้วที่โหลดมานะครับนี่ ไอนี่นะครับ lwsi_en นะครับเราไปคลิกเข้าไป แล้วก็นี่ครับคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ลากเข้ามาครับ ลากมาใส่ใน โฟลเดอร์ config ของตัวเกมครับ แล้วก็กดอันแรกเลยครับ นี่ต่อไปก็ครับต่อไปก็ในส่วนของ HQ Update นะครับ ในตัวเกมครับโฟลเดอร์ที่ชื่อ HQ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่โหลดมาครับ HS Update นะครับ หน้าตาอย่างนี้ลากเข้าไปนะครับ แล้วก็อันแรกเลยครับ กดอันแรกครับ แล้วกดปิดไปครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ patch นะครับ นี่ครับคุณต้องโหลดมานะครับ โหลดมาแตกไฟล์แล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ ในส่วนของตัวเกมให้เข้าไปที่ส่วนของโฟลเดอร์ที่ชื่อ patch นะครับ PACK นะครับ แล้วก็ ทั้งหมดนะครับ ก็กดคลิกขวา copy ครับ แล้วก็มาวางในโฟลเดอร์เกมเลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ PASTE นะครับ กดวางไปครับ แล้วกด อันแรกนะครับ อันแรก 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 ผมใส่ไว้แล้วนะครับ มันเลยให้กด หลายครั้งนะครับ แต่คนที่ใส่ใหม่ๆคุณให้ใส่ครั้งเดียวครับ ถ้าไม่ใส่พวกนี้ไม่ได้นะครับ คุณจะเข้าเกมไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นใน patch ของที่ผ่านมานะครับ ที่ผมใส่ไว้ให้นะครับ ตัวเกมก็เรียบร้อยแล้วครับ ใน PB config คุณก็ ตั้งค่าตามนี้ไปนะครับ เซฟไป แล้วเรามาดูในตัวเซิร์ฟครับ สตาร์ทเลยนะครับ คลิกสตาร์ทนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ตั้งไปตั้งค่าอะไรมากนะครับ ผมตั้งไว้ให้แล้วนะครับโอเค เข้าเกมตัวนี้ครับ run เกมนะครับ คลิก double click เข้าไปเลยนะครับ แล้วรอนะครับ มาแล้วนะครับ คุณบอกแลนกันได้ไหมในตัวเซิร์ฟนี้ได้นะครับ สามารถแลนกันได้นะครับ 11นะครับ โอเคนี่ส่วน config server แลนผ่าน Hamachi ได้ครับ อันนี้ น่าจะเป็น IP ของ ในคอมพิวเตอร์เรานะครับ ถ้าคุณอยากแลนกันได้ให้คุณใส่ IP Hamachi ไปครับ ในส่วนของนี้ นี่ครับ เปลี่ยนเป็น IP Hamachi ของคุณก็ ตรงนี้ครับเปลี่ยนเป็น IP Hamachi แล้วนี่ก็ IP Hamachi นะครับ ตรงนี้ก็ IP ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเป็น IP ฐานข้อมูลของเราอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ครับชื่อฐานข้อมูลก็ตั้งไว้ครับ ผมตั้งอยู่ไว้ตรงนี้นะครับ database นะครับ รอสักครู่นะครับ รหัสเข้าเกมครับ นี่นะครับรหัสเข้าเกมนะครับ ตามมา เดี๋ยวเรามาเข้าเกมสักครู่นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภั ถ้าคุณอยากใส่รหัส ต้องให้มีสองรหัสอะไรอย่างเงี้ยช่วยเราได้เรื่อยๆสมมติว่าพวกทางขั้นไปแลนกันอย่างนี้นะครับ ต้องโหลดตัวนี้มานะครับ แต่ผมจะทำให้ดูนะครับ ผมขอลบฐานข้อมูลนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับสักครู่นะครับ โหลดมาจะได้หน้าต่างนี้นะครับไอ ตัวจัดการฐานข้อมูลนะครับ SQL นะครับตรงนี้ตั้งเป็น ชื่อ ฐานข้อมูลคุณนะครับคุณจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับ password ก็ไม่ต้องไปใส่นะครับกดโอเคไปได้อย่างนี้นะครับตามที่เราตั้งนะครับก็คลิกเข้าไป ผมเข้าเกมให้ดูนะครับ รหัสนะครับ ID เกมครับ ได้เลยครับ password ก็ แค่นี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ นะครับทำตามนี้เล่นได้นะครับติดตั้งง่ายกว่าตัวเดิมมากนะครับ อนุญาต นะครับ ลองดูในส่วนของตัวละครนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องสนใจครับกดตรงนี้นะครับ BR นะครับ item คำว่า base นะครับ แล้วก็ ปืนนะครับผมลงปืนใหม่ให้2ตัวนะครับ อะไรก็ได้นะครับ คู่กระดูกนะครับตัวละครก็ หน้ากากใหม่นะครับที่ผมไม่ใส่คือใส่แพทไปนะครับคือหน้ากากนะครับที่วีโหลดตรงนี้นะครับ เพิ่มความแรงของปืน 7% นะครับใส่ไปก็น่าสนใจนะครับในส่วนของไอเทมไม่มีอะไรนะครับตัวเซิร์ฟนี้ไม่มีสับไวนะครับถ้าคุณอยากมีสับไวคุณต้องไปเล่นตัวเซิร์ฟคลิปแรกของผมนะครับ คลิปไหน คนหาปืนน้อยอะไรเงี้ยครับ ไม่ต้องกังวลนะครับผมได้ แอดไว้ลงช็อปเรียบร้อยนะครับ เยอะแยะครับมีให้เลือกซื้อเล่นเลยนะครับ PB อย่างนี้เป็นแบบออฟไลน์นะครับ คุณไม่มีเน็ตก็เล่นได้นะครับ เอาไว้เล่นแบบยาม ที่อยากเล่นนะครับ ปืนก็เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปซื้อปืนให้ดูครับ สร้างห้องก่อนครับ ด่านบอทตามนี่เลยนะครับ ตั้งตามผมเลยนะครับ นี่คือนาทีนะครับ ที่คุณจะเล่นด่านบอทนะครับ อันนี้คือชื่อห้อง อันนี้รหัสผ่านนะครับ ถ้าคุณกดโอเคเริ่มด่านแล้วกดโอเค แค่นี้นะครับ ก็ไปซื้อของที่เราต้องการอยากซื้อมาเล่นนะครับ เห็นดูนะครับ ตอนนี้เงินมีตามเท่าที่เห็นนะครับ ผมจะซื้อปืนให้ดูนะครับ สมมติผมจะซื้อบาเลตนะครับ M8 2 A1 นะครับ ดูนะครับ พอซื้อปุ๊บ เงินจะเหลือศูนย์นะครับ ไม่ต้องงงนะครับ มันสามารถซื้อได้เองนะครับ ให้คุณ กดเข้าไปเล่นก่อนนะครับ บางคนซื้อปืนแล้วงงนะครับ ให้คุณเข้าเล่นไปเล่นก่อนนะครับ พอคุณกดได้นาตอนนี้ให้คุณกดออกจากห้องจากเกมเลยนะครับ นี่เงินก็จะกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เราก็สามารถซื้อปืนที่เราอยากเล่นได้อีกนะครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูครับไปทดสอบกันเลยนะครับ ต้องรอหน่อยนะครับ
Okay, let's go.
ผมรับรองมาแน่นอนครับ มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แต่ตัวเซิร์ฟนี้ไม่มีสัตว์ไวนะครับ ผมยังไม่ได้ล้างครับ แรกนะครับ แหลกไปหน่อยนะครับ เพราะผม ดูอยู่ด้วยครับ ลองย้ายฝั่งดูตัวเซิร์ฟนี่ก่อนนะครับ ต่อไปผมมาลองย้ายฝั่งนะครับ ย้ายฝั่งที่เราสร้างห้องนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับแหลกมากเลยครับตอนนี้ ผมลองย้ายฝั่งดูจะได้หรือเปล่า ด่านบอทก็ย้ายฝั่งไม่ได้ครับ อยู่ได้แต่ฝั่งแดงแต่ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถย้ายฝั่งได้นะครับ ตัวเซิร์ฟนี้นะครับ แต่มีของใน shop ให้ซื้อนะครับ บางคนถามถ้าจะสมัครให้คุณที่อยากแลนกันรหัสทำไงนะครับ นี่ตัวนี้เลยครับ แล้วให้หาข้อมูล ชื่อฐานข้อมูลที่เราตั้งไว้แต่แรกครับ นี่ที่ผมตั้งนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนของ Account นะครับ นี่คุณจะเห็นรหัสที่คุณเข้าเกมนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ID ตามนี้นะครับ แล้วก็ Password ที่ ID 1นี่ชื่อตัวละครครับ คุณจะตั้งอะไรก็ได้นะครับนี่ชื่อตัวละครจะเหมือนในเกมเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นชื่อสีไม่ต้องครับ นี่ clan rank นี่ rank 53นะครับ เป็นยศของ GM นะครับ ถ้าคุณจะเอายศอื่นก็ไปโหลดอันนี้นะครับ ตัวเซิร์ฟเดิมมาแล้วมันจะมีไอตารางยศนะครับให้ตั้ง อันนี้คือเงินนะครับ อันนี้คือ EXP นะครับ อันนี้ได้เลยครับ นี่คือเงินเหมือนกันนะครับ ตามนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าคุณจะสมัครให้นะครับ ให้กดนี่ครับ เครื่องหมายบวกข้างล่างครับ กดเข้าไปครับ ล็อกอินก็ชื่อ ID คนที่จะเข้ามานะครับ คุณก็ตั้งอะไรก็ได้นะครับ password ก็ ID ห้ามซ้ำกันนะครับ แต่คุณจะตั้งอะไรก็ได้ครับ Player ID ก็ใส่ไป2 Player ID ห้ามซ้ำกันนะครับ ตั้งแต่1ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปตั้งพวกนี้นะครับ Player ID ครับพอคุณตั้งนี้เสร็จแล้วครับให้คุณกดนี่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ update record นะครับ ประมาณนี้ครับชื่อก็กดอย่างอื่นยังตั้งไม่ได้นะครับให้คุณตั้งเท่าที่ผมตั้งให้ดูนะครับ แล้วก็กดนี่ครับก็หมายถูกต้องก็กดไปเลยคุณก็ไปเข้าเกมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะครับ แต่เดินเขาก็เข้าได้ครับ คุณต้องรันตัวเซิร์ฟใหม่ด้วยนะครับ ขออนุญาตรันใหม่เลย สตาร์ทเซิร์ฟเวอร์ lag มากครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยว ผมขอตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะ มาแล้วครับ เราก็ ตามที่เราตั้งไว้นะครับตั้งแต่แรกเลย เกมนะครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรา ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ แล้วสมัครใหม่ก็ยศ V นะครับ นี่มันจะว่างเปล่า สมมติบางคนเข้าไปในส่วนของไอเทมบางคนก็งงว่าทำไมไม่มีอะไรนะครับ มันไม่มีอะไรนะครับในส่วนของตัวละครเราให้เราออกเกมเข้าใหม่แล้วก็รีเซิร์ฟครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่นี้หวังว่าทุกคนจะทำได้นะครับเซิร์ฟตัวนี้ผมว่าติดตั้งง่ายมากเลยนะครับ ใครมีแล้วก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีสิ่งดีๆจะมา แบ่งปันนะครับ วันนี้ก็ ครับขอบคุณครับ